เป็นได้มากกว่า กริลล์ชีสแซนด์วิชทั่วไปครับ เพราะว่านี่คือ กริลล์ชีสเบเนดิกต์ ไก่ทอดบาร์บีคิวและซีซ่าซูพรีมครับ เรามาเริ่มต้นทำกันไปทีละส่วนนะครับ อย่างไก่ทอดเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเริ่มตั้งแต่แบบใช้ไก่สดนะครับ คนซื้อไก่แช่แข็งนะครับ เป็นไก่กรอบไม่มีกระดูก อันนี้เขาสุกมาแล้วเรียบร้อยเพียงแต่เราจะต้องเอามาทอดเท่านั้นเองครับ หลายคนจะเข้าใจผิดนะครับว่าต้องรอให้น้ำแข็งละลาย ไม่ต้องรอนะครับ พวกเฟรนช์ฟรายพวกไก่ทอดต่างๆนะครับ เวลาที่เราซื้อมาแบบแช่แข็ง ให้เรานำลงทอดแบบแช่แข็งครับ ใช้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ เนื่องจากว่าการที่เขาแช่แข็งมาเนี่ยพอลงไปปุ๊บอุณหภูมิน้ำมันมันจะตกเร็วมากครับ พอฟองน้ำมันเริ่มที่จะใสนะครับ เรามองเห็นชิ้นไก่ข้างล่างเนี่ยครับ เริ่มใช้ได้ละ เรานำไก่ของเรานะครับขึ้นมาพักครับผม ในการทำ poached egg นะครับ น้ำเดือดแล้วใส่น้ำส้มสายชูนะครับ หลังจากนั้นลดไฟอย่าให้เดือดพล่านครับ หัวใจของการทำ poached egg นะครับก็คือน้ำเนี่ยเราต้องไม่เดือดพล่านนะครับ ให้เดือดแบบละอุละอุนิดเดียวก็พอแล้ว ที่สำคัญในน้ำเนี่ยครับให้เราใส่น้ำส้มสายชูลงไปด้วย น้ำส้มสายชูนะครับจะช่วยรัดไม่ให้ไข่ขาวกระจายตัวครับ ในขณะเดียวกันนะครับเราไม่ต้องกลัวเรื่องของความเปรี้ยว เพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำไปน็อกในน้ำเย็นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่น็อกเนี่ยไข่แดงเขาจะสุกต่อครับ สถานีต่อไป Hollandaise sauce ครับในการทำ Hollandaise sauce นะครับเราจะมีเนยครับนำไปตั้งไฟให้ละลายนะครับ เราจะใช้แต่เฉพาะไข่แดงนะครับ แยกไข่แดงไข่ขาวครับ ตามด้วยน้ำสะอาดนะครับ น้ำมะนาวเลมอนครับ มัสตาร์ดเล็กน้อยครับ ตีให้เข้ากันครับ เอาละครับ เนยเรานะครับละลายแล้วนะครับ น้ำร้อนข้างล่างไม่ต้องร้อนมากนะครับ ค่อยๆใส่เนยละลายลงไปนะครับ ใส่ลงไปทีละน้อยครับผม เสร็จเรียบร้อยครับปรุงรสด้วยเกลือนะครับปลายช้อนพอแล้วครับ น่ารับประทานไหมครับ มาถึงพระเอกของเรานะครับก็ได้แก่กริลชีสแซนด์วิชนั่นเองครับพลใช้เป็น English bread นะครับเนื้อเหนียวนุ่มบอกเลยครับว่าอร่อยมากครับเราใช้ทั้งหมดหกแผ่นด้วยกันนะครับเพราะว่าเราจะทำเป็นสามคู่ใหญ่ๆครับ ย่างกริลชีสแซนด์วิชของเรานะครับทีละด้านครับในระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาเตรียมสลัดนะครับแล้วก็นำไก่ทอดของเราเนี่ยไปคลุกเคล้ากับบาร์บีคิวซอสกันครับ ต้องบอกว่าเป็นกริลชีสนะครับ สุดพิเศษเหมือนว่าเราไปทานบรันช์ดีๆนะฮะ แล้วก็หลายๆคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ กริลชีสแซนด์วิชมันจะอิ่มได้ยังไง ต้องลองทำสูตรนี้ครับ ต้องบอกว่าส่วนประกอบเนี่ยนะครับหลากหลายนิดนึง แต่ไก่ทอดเราก็ใช้ไก่ทอดสำเร็จรูป ซอสบาร์บีคิวก็ไม่ต้องทำเอง น้ำสลัดก็ไม่ต้องทำเองนะครับ ดังนั้นไม่ได้ยากเหมือนที่คิดนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต้องบอกว่าเป็นกริลชีสที่ไม่ธรรมดานะครับ รับประทานที่เดียวอิ่มเลย และนี่ก็คือกริลชีสเบเนดิกต์กับไก่ทอดบาร์บีคิวซีซ่าซูพรีมครับ